ชาวบ้านหมู่บ้านเชียงใหม่การ์เด้นแลนด์อำเภอสันทรายร้องขอทหารช่วยไม่ยอมให้เสาไฟฟ้ายักษ์แรงสูงพาดหัวติดรั้วบ้านหลังยื่นหนังสือถึงศูนย์ดำรงธรรมแต่เรื่องไม่คืบหน้า เทศบาลนครเชียงใหม่จัดการอบรมการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพที่เกิดในช่วงฤดูฝนพร้อมมอบน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จังหวัดเชียงใหม่รับมอบระบบเฝ้าระวังสุขภาพหนึ่งเดียวพอดีๆหลังจากมีการพัฒนาระบบให้สามารถเฝ้าระวังและควบคุมโรคระบาดรวมถึงสาธารณภัยได้เตรียมขยายให้ครอบคลุม 210 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารได้เป็นประจำทุกวันค่ะทาง LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะทางช่องไฮนอตนิวเป็นประจำทุกวันค่ะ วันนี้เริ่มต้นกันด้วยความเดือดร้อนนะคะของชาวบ้านที่หมู่บ้านเชียงใหม่การ์เด้นแลนด์ที่ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะคะได้มีการย้ายเสาไฟ ซึ่งเป็นเสาไฟที่มีขนาดใหญ่พร้อมกับไฟฟ้า ความแรงสูงนะคะคุณผู้ชมมาติดกับบ้านของชาวบ้านแล้วก็มีการนำสายไฟนะคะพาดบริเวณหลังคาบ้านซึ่งชาวบ้านก็เกรงว่าในอนาคตค่ะหากมีการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของชาวบ้านรวมไปถึงอันตรายในส่วนของตัวบ้านได้นะคะจึงมีการยื่นหนังสือถึงศูนย์ดำรงธรรมที่สันทรายแล้วก็ถึงนายอำเภอรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ทราบว่าเรื่องยังไม่มีความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมายังมีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านะคะนำเสาหลักแล้วก็นำในส่วนของเชือกไปผูกติดกับบริเวณดังกล่าวที่จะนำเสาไฟมาตั้งนะคะทำให้ชาวบ้านเกรงว่าจะต้องมีการนำเสาไฟขนาดใหญ่มาตั้งที่นั่นอย่างแน่นอนแล้วก็ทราบว่าเรื่องไม่มีความคืบหน้านะคะจึงได้ขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพันพัฒนาที่ 3 ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลในพื้นที่ดังกล่าวให้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านด้วยค่ะ ที่บ้านเลขที่ 185 หมู่บ้านเชียงใหม่การ์เด้นแลนด์ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านกว่า 20 คนค่ะได้รวมตัวกันร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่กองพันพัฒนาที่ 3 ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ดังกล่าวขอความช่วยเหลือหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้า เข้ามาสำรวจพื้นที่และปักหลักแนวเขตย้ายเสาไฟฟ้าแรงสูงโครงเหล็กจำนวน 2ต้น
หรือแจ้งหน่วยงานทหารที่รับผิดชอบในพื้นที่มาช่วยดูแล ทีนี้ตรงเนี้ยเรื่องจะต้องผ่านอำเภอสันทรายเดี๋ยวผมจะ
มาติดแนวรั้วบ้านหลังดังกล่าว
เรียนท่านปลัด
ซึ่งได้มีการพ่นหมายเลขและปักเสาไม้ไผ่
เลขาของอำเภอ เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา
มีเชือกสีแดงแสดงแนวเขตอย่างชัดเจนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าจากเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ115
แก้ไข นะครับ ขั้นต้นก่อนนะครับเพราะว่า
กิโลโวลต์มาเป็น 230 กิโลโวลต์ค่ะ
เรียนเชิญนะครับที่กรมเกินที่สูงครับของอำเภอสันทรายนะครับ
โดยจะมีการย้ายมาเป็นการชั่วคราวระยะเวลา 3 ปีอย่างไรก็ตามนะคะชาวบ้านหวั่นเกรงว่าหลังจากย้ายแล้วจะไม่มีการย้ายออกไปสิ่งที่ตามมาก็คือผลกระทบจากกระแสไฟฟ้าแรงสูงซึ่งเสาไฟฟ้าเหล็กขนาดใหญ่และสายไฟฟ้าแรงสูงที่จะพัดผ่านนะคะพาดผ่านขออภัยค่ะบนหลังคาบ้านของชาวบ้านอาจจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นมาก็เลยมีการยื่นหนังสือคัดค้านการย้ายในครั้งนี้ไปยังศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสันทรายตั้งแต่วันพุธที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาพร้อมทำหนังสือขออภัยค่ะต่อนายอำเภอสันทรายและผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยต่อมาเมื่อวันศุกร์นะคะยังมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้ามาวัดแนวเขตทำแนวเขตจนทำให้หวังว่าการร้องครั้งนี้จะไม่เป็นผลจึงขอความเป็นธรรมต่อเจ้าหน้าที่ทหารที่รับผิดชอบในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเร่งดำเนินการตรวจสอบเพราะจากตัวเสาไฟฟ้าแรงสูงจากศูนย์กลางต้องอยู่ห่าง 20 ถึง 24 เมตรแต่จากแนวเขตติดรั้วบ้านติดห้องนอนชาวบ้านนะคะซึ่งไม่ได้อยู่ตามระยะที่กำหนดก็อาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายได้ค่ะโดยอ้างจากการวิจัยออสเตรเลียนะคะแสดงให้เห็นว่าคนที่มีบ้านตั้งใต้หรือใกล้สายไฟฟ้าแรงสูงอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเนื่องจากผลกระทบจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่สายไฟฟ้าแรงสูงปล่อยออกมานั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะชาวบ้านกล่าวว่าได้ยื่นข้อเสนอให้การไฟฟ้าทำเรื่องเช่าบ้านจำนวน10หลังของพวกตนตามแนวเสาและสายไฟฟ้าแรงสูงผ่านระยะเวลา 30 ปีเพราะทราบว่าการไฟฟ้าไม่มีนโยบายซื้อหรือเวนคืนที่ดินโดยใช้ทางออกด้วยการเช่าแทนเพื่อให้เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่ก่อสร้างพร้อมโอนกรรมสิทธิ์บ้านเช่าให้กับการไฟฟ้าหากมีการจ่ายเงินครบตามจำนวนแต่กลับไม่มีการเข้ามาเจรจาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำให้หวั่นจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงต้องขอให้เจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาช่วยเหลือพร้อมกับได้ประสานไปยังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอำเภอสันทรายที่ดินอำเภอสันทรายนะคะนัดพบกับชาวบ้านเพื่อเจรจาหาทางออกในเรื่องนี้กันค่ะ ค่ะอีกหนึ่งความเดือดร้อนนะคะของชาวบ้านในหมู่บ้านเชียงใหม่การ์เด้นแลนด์นะคะที่ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็เจรจาระหว่างชาวบ้านรวมไปถึงหน่วยงานส่วนของการไฟฟ้าด้วยนะคะเพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ยุติข้อ ขัดแย้งในเรื่องนี้ด้วยนะคะไปดูกันอีกหนึ่งโรคค่ะคุณผู้ชมที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องดูแลบุตรหลานเป็นพิเศษนะคะในช่วงหน้าฝนจะเข้าสู่หน้าหนาวแบบนี้นั่นก็คือโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ โรคมือเท้าปากนะคะในช่วงนี้รวมไปถึงในปีนี้ถือว่ามีแนวโน้มที่พุ่งสูงขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่มีการระบาดหนักสุดนะคะในเด็กแล้วก็จากข้อมูลการเฝ้าระวังโรคของสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 20 กรกฎาคม 2558 นะคะคุณผู้ชมพบว่าผู้ป่วยโรคมือเท้าปากทุกจังหวัดค่ะมีจำนวนรวมทั้งสิ้น 19,471 รายเสียชีวิต 1 รายนะคะส่วนใหญ่ค่ะจะพบมากที่สุดในเด็กอายุ 1-3 ปีประมาณ70%ค่ะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงค่ะในทุกๆปีก็จะมีน้องๆนะคะเด็กเล็กป่วยเป็นโรคมือเท้าปากซึ่งเป็นสายพันธุ์ EV71 นะคะซึ่งก็เป็นโรคที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานเป็นอย่างดีนะคะดังนั้นทางหน่วยงานของเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะวันนี้ได้มีการจัดอบรมเพื่อป้องกันและควบคุมโรคและภัยสุขภาพที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนะคะซึ่งโรคมือเท้าปากก็เป็นหนึ่งโรคในนั้นด้วยนะคะพร้อมกับมอบน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้กับครูพี่เลี้ยงและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ที่โรงแรมนครพิงค์พาเลสนายไพศาลสุธรรมวิทย์เลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพที่เกิดในช่วงฤดูฝนสำหรับผู้บริหารครูอนามัยของสถาบันการศึกษาผู้จัดการครูพี่เลี้ยงเด็กของสถานรับเลี้ยงเด็กเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องโรคภัยสุขภาพที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนและการดำเนินการป้องกันควบคุมโรคโดยเร่งด่วนพร้อมป้องกันปัจจัยเสี่ยงโรคโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็กและนักเรียนค่ะรวมทั้งเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการระบาดของโรคอย่างมีประสิทธิภาพในสถาบันการศึกษาและสถานรับเลี้ยงเด็กในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ จากสถานการณ์ปัจจุบันในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่พบว่ามีการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากในเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีนะคะคุณผู้ชมและพบผู้ป่วยโรคมือเท้าปากจากเชื้อเอนเทอโรไวรัส EV71 นี่แหละค่ะมีอาการป่วยรุนแรงซึ่งเด็กช่วงอายุดังกล่าวอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กและโรงเรียนที่มีระดับอนุบาลนอกจากนี้ยังพบมีการระบาดของโรคดังกล่าวในสถานที่ข้างต้นมีแนวโน้มสูงขึ้นและพบผู้ป่วยวัณโรคผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกไวรัสซิก้าในสถานศึกษาประกอบกับมีโรคและภัยสุขภาพอื่นๆที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนอีกมากมายค่ะเทศบาลนครเชียงใหม่จึงได้จัดการอบรมในครั้งนี้ขึ้นเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ ให้แนวทางในการปฏิบัติตนในการเลี้ยงเด็กนะคะให้กับพี่เลี้ยงเด็กพร้อมกับได้มอบน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเพื่อดำเนินการป้องกันควบคุมโรคติดต่อในสถาบันการศึกษาและสถานรับเลี้ยงเด็กโดยมีผู้ที่เข้าร่วมอบรมนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวนมากค่ะ
นะคะหน้ากากอนามัยชนิดกระดาษนะคะสำหรับผู้ใหญ่
ค่ะโรคมือเท้าปากนะคะก็มาพร้อมๆกับหน้าฝนค่ะหน้าฝนทุกๆปีนะคะก็จะมีน้องๆเด็กเล็กค่ะป่วยเป็นโรคมือเท้าปากจำนวนมากเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าคิดเป็นในพื้นที่ประเทศไทยนะคะดังนั้นค่ะก็ต้องฝากนะคะไปยังท่านผู้ปกครองรวมไปถึงคุณครูพี่เลี้ยงในสถานรับเลี้ยงเด็กแล้วก็สถานศึกษาต่างๆต้องมีการควบคุมแล้วก็ดูแลน้องๆในส่วนนี้ด้วยนะคะต้องมีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรครวมไปถึงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการควบคุมโรคค่ะเพื่อที่จะไม่ให้โรคแพร่กระจายไปมากกว่านี้นะคะแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้โรคระบาดทั้งในคนแล้วก็ในสัตว์นะคะถือว่าเป็นโรคติดต่อที่มีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะอย่างที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการแพร่ระบาดของไวรัสซิก้าในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็สร้างความตื่นตระหนกนะคะให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากค่ะทั้งโรคที่ติดจากคนเองนะคะรวมไปถึงโรคที่มา กับสัตว์แล้วก็ติดต่อสู่คนนะคะก็ทำให้ประชาชนหวั่นกลัวค่ะคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นโรคที่ร้ายแรงแล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะปัจจุบันค่ะได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีอีกหนึ่งเทคโนโลยีค่ะคุณผู้ชมเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่มีชื่อว่าแอปพลิเคชันพอดีๆค่ะโดยแอปพลิเคชันนี้สร้างมาเพื่อที่จะเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมโรคระบาดแล้วก็โรคติดเชื้อนะคะทั้งในคนสัตว์รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมค่ะก่อนหน้านี้ได้มีการจัดทำขึ้นแล้วก็ได้มีการพัฒนาจนสามารถใช้งานได้จริงนะคะสามารถเฝ้าระวังโรคระบาดแล้วก็โรคติดเชื้อได้จริงแล้วก็ได้ผลจริงทำให้เวลาเกิดโรคระบาดในพื้นที่ดังกล่าวที่มีอาสาสมัครเฝ้าระวังอยู่นะคะก็จะมีการส่งข้อมูลมาให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ค่ะลงพื้นที่ไปทำการควบคุมโรคได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ วันนี้ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวค่ะนายกฤษ ธนวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลอปท.ดีเด่นและการเตรียมการส่งมอบระบบเฝ้าระวังสุขภาพหนึ่งเดียวพอดีๆนะคะ โดยความร่วมมือของคณะสัตวแพทยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์และคณะรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับกรมปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่ายสุขภาพหนึ่งเดียวจังหวัดเชียงใหม่และ Open Dream ค่ะได้ร่วมกันจัดตั้งและพัฒนาระบบเฝ้าระวังสุขภาพหนึ่งเดียวพอดีๆนะคะภายใต้การสนับสนุนของ Skoll Global Trade Fund ค่ะโดยมีเป้าหมาย เพื่อให้องค์กรชุมชนมีเครื่องมือและระบบงานสำหรับเฝ้าระวังโรคระบาดและสาธารณภัยที่เกิดขึ้นนะคะเป็นของตนเองมีเครื่องมือดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะที่สามารถตรวจจับโรคและเหตุผิดปกติทางสุขภาพหนึ่งเดียวไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของคนสัตว์หรือสิ่งแวดล้อมมีการแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ให้เตรียมรับมือแบบอัตโนมัติซึ่งจะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วและทันท่วงทีค่ะ รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.เลิศรักศรีกิจการหัวหน้าโครงการพอดีๆนะคะหรือว่า PODD CM1 Health ค่ะเปิดเผยว่าหลังจากมีการจัดทำแอปพลิเคชันเฝ้าระวังและควบคุมโรคระบาดพอดีๆขึ้นมาได้มีการพัฒนาและทดสอบพบว่าสามารถเฝ้าระวังการเกิดโรคระบาดรวมถึงการเกิดสาธารณภัยได้ค่ะซึ่งถือเป็นครั้งแรกของโลกนะคะที่มีการเฝ้าระวังผ่านสมาร์ทโฟนและระบบดิจิทัลค่ะก่อนที่จะมีการนำไปติดตั้งเฝ้าระวังและควบคุมโรคในพื้นที่นำร่อง 75 แห่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะและในอนาคตจะมีการขยายให้ครอบคลุมทั้ง 210 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นอกจากนี้ในวันนี้ค่ะยังมีพิธีลงนาม การส่งมอบระบบให้กับจังหวัดและก็อปท.นะคะพิธีลงนามความร่วมมือพัฒนาระบบระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและพิธีมอบรางวัลให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นได้แก่เทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานะคะของการพัฒนาและทดลองใช้ระบบเฝ้าระวังสุขภาพหนึ่งเดียวพอดีๆสามารถนะคะเฝ้าระวังโรคได้จริงแล้วก็มีอาสาสมัครพอดีๆที่ใช้สมาร์ทโฟนรายงานโรคและเหตุผิดปกติมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมีอาสาสมัครเข้าร่วมมากกว่า 4,000 คนและอปท.ได้มีการพัฒนาขีดความสามารถในการสั่งการรับมือกับโรคระบาดมีระบบการกระจายข้อมูลที่รวดเร็วสื่อสารอัตโนมัติทำให้ชาวบ้านได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีส่งผลให้เกิดเป็นเครือข่ายสุขภาพหนึ่งเดียวในหลายชุมชนค่ะ ระบบเฝ้าระวังสุขภาพหนึ่งเดียวพอดีๆนะคะเริ่มดำเนินการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมด 75 แห่งตั้งแต่เดือนตุลาคม 2557 เป็นต้นมาค่ะโดยได้มีการคัดเลือกอาสาสมัครจำนวน 300 คนเพื่อนำมาอบรมบทบาทและหน้าที่ของอาสาสมัครและให้มีการรายงานโรคเข้ามายังศูนย์รวบรวมข้อมูลระบบของพอดีๆที่เรียกว่า Epicenter นะคะหลังจากนั้นระบบจะทำการตรวจสอบข้อมูลและแจ้งข่าวไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นอปท.หรือสำนักงานปศุสัตว์เพื่อดำเนินการเข้าควบคุมโรคต่อไปค่ะ ค่ะถือว่าเป็นความทันสมัยของเทคโนโลยีนะคะในการเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมโรคติดต่อรวมไปถึงโรคระบาด ทั้งในส่วนของคนสัตว์รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมนะคะปัจจุบันต้องยอมรับค่ะคุณผู้ชมว่าโรคติดต่อนะคะมีการแพร่กระจายกันในหลายพื้นที่แล้วก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นในทุกฤดูค่ะไม่ว่าฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนนะคะดังนั้นค่ะแอปพลิเคชันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เราใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะโดยจะผ่านอาสาสมัครค่ะในแต่ละพื้นที่จะมีอาสาสมัครนะคะที่มีแอปพลิเคชันนี้อยู่เมื่อเกิดเหตุแล้วนะคะก็มีการแจ้งไปยังอาสาสมัครอาสาสมัครก็จะแจ้งไปยังศูนย์รวบรวมข้อมูลหลังจากนั้นศูนย์รวบรวมข้อมูลก็จะแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์จังหวัดนะคะสาธารณสุขค่ะให้ลงพื้นที่นะคะไปรักษาผู้ที่ป่วยหรือว่าไปทำการควบคุมโรคซึ่งแน่นอนค่ะว่าจะมีการรวดเร็วสามารถควบคุมโรคได้อย่างทันท่วงทีก่อนที่โรคจะแพร่กระจายไปมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะอีกหนึ่งแอปพลิเคชันแล้วก็อีกหนึ่งความทันสมัยความก้าวหน้าความร่วมมือของทาง ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่สาธารณสุขนะคะจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยค่ะที่ได้ช่วยกันคิดค้นแล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาสามารถใช้งานได้จริงนะคะในอนาคตก็อาจจะมีการครอบคลุม 210 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
7 สิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคงกกต.ขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ รัฐธรรมนูญเป็นกติกานำมาซึ่งรากฐานแห่งการปกครองรักกันฉันพี่ฉันน้องไทยแผ่นดินทองมั่นคงอบอุ่น บ้านเมืองจะก้าวรุกไป เราต้องร่วมมือร่วมใจค้ำจุน เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบคำตอบอยู่ที่คุณใช้วิจารณญาณ
เอาไปกันเด้อหมู่เฮา จาก8 โมงเช้าฮอด 16 นาฬิกา ใช้สิทธิพิจารณา เลือกกาช่องใดอยู่ที่ใจของท่าน ออกไปใช้เสียงใช้สิทธิ์ร่วมรับผิดชอบบ้านเมืองนำกัน หนึ่งเสียงหนึ่งคะแนนของท่าน ช่วยกันสร้างสรรค์ระบอบประชาธิปไตย
7 สิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง กกต.ขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ
คนไทยภาคใดแหล่งใดรักประชาธิปไตยรักความเสรี ไปลงประชามติเป็นพลเมืองดีหน้าที่ของชาวไทย ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ช่วยนำพาชาติให้เจริญก้าวไกล ดอกไม้ประชาธิปไตย65 ล้านใจคนไทยบานสะพรั่ง
ประชามติห่วมใจพี่น้องอุ่นใจเจ้าไทยม้วนลำใส่ใจเฮียนหูติดตามศึกษาเนื้อความเพื่อมันกระจ่างบ้านเมืองจะกำจะจุนรัฐธรรมนูญต้องเป็นที่ตั้ง หนึ่งเสียงหนึ่งใจหนึ่งพลังร่วมกันสรรสร้างบ้านเฮาเมือง เฮา 7 สิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง กกต.ขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคน ไปลงประชามติ